ราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงดังเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ชาวราศีธนูนั้นจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีธนูนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีธนูจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกมากมายรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจท่านในเรื่องของการงานถือว่าดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีธนูนั้นจะติดขัดอยู่กับในเรื่องของการงานบางทีก็ตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางทีก็หมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้จะลงตัวยังไงในเรื่องของการงานถึงว่าชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือนที่แล้วมีความพะวักพะวงทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางสิ่งบางอย่างนั้นตัดสินใจไม่ถูกเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็มีประดังเข้ามาหาท่าน ท่านจะต้องใช้ความคิดและต้องใช้สมองอย่างมาก ในช่วงของเดือนที่แล้วในเรื่องของการเงินการทองก็อีกเช่นเดียวกันท่านก็มีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงของเดือนที่แล้วแต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีธนูดวงของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอย ช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน <coughs> ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดวงของท่าน จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้เงินทอง ก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง งานจะหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าท่านสมัครงานอะไรทำอะไรก็จะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะลงทุนอะไรก็จะมีผลดีจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดาย <coughs> การงานที่ท่านทำนั้นจะมีโชคมีลาภมีคนให้ท้ายมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่าน เป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนท่านจะไม่เสียเปล่าท่านลงทุนทำอะไรก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงของวันข้างหน้า ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าจะดีบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนบางคนทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการงานของชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นอย่างมากเนื่องด้วยในช่วงของวันที่สอง ของเดือนตุลานี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจร เข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน อย่างมากในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรท่านก็สามารถ ทำได้ทางนั้นชาวราศีธนูท่านจะไม่ย่อท้อไม่มีการที่เรียกว่าถอยหลัง ในเรื่องของการทำงานนั้นท่านจะเดินหน้าอยู่เรื่อยๆการพัฒนาหรือว่าการสร้างสรรค์ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างที่แท้จริงชาวราศีธนูนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะ คลี่คลายหายไปในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะ ดีมีตามมาอีกด้วยในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนตุลาคมก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีมาพร้อมในช่วงนี้ชาวราศีธนู ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของโชคลาภก็มี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็มีคนคอยสนใจ ให้กำลังใจถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการ ก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ชาวราศีธนู ในเรื่องของการงานท่านจะไม่ตกอับทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นดวงเปิดรับแต่สิ่งดีๆ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบแปด จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลอันนี้ชาวราศีธนูควรจะระมัดระวัง ในเรื่องของการทำมาหากินการงานอาจจะมีคู่แข่งอาจจะมีคนมาพูดจาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอันนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ หรือว่าเราความรู้ไม่พอก็อย่าไปร่วมลงทุนกับเขาอาจจะทำให้เรานั้น ต้องเสียรู้เขาหรืออาจจะเสียเงินเสียทอง ก็เป็นไปได้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลในช่วงของวันที่สิบแปด อันนี้ท่านระมัดระวังเอาไว้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีคนมาพูดจาชักชวน ให้ท่านนั้นหลงลืมตัวลืมตนในท่าน นั้นระวังไว้อาจจะเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราเชื่อเขาเราอาจจะเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นท่านต้องใจหนักๆหูหนักๆไว้อย่าหูเบาทำอะไรก็ต้องพิถีพิถันตึกตรองให้ดีตรวจสอบให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าใคร มาชักชวนให้เราไป ทำเซ็นสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้ตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นอะไรลงไปการซื้อการขายอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือน ตุลาคมที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลนี้ถ้าหากว่าเราค้าขายอะไรลงทุนอะไรก็ระวังอาจจะมีการสะดุดติดขัดได้ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูจะมีความโดดเด่นในช่วงของ วันที่ยี่สิบหกนั้นจะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงคือดาวอังคารจะเข้าสู่ราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ชาวราศีธนู มีความสดใสอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภดวงชะตา ในเรื่องของการทำงานการหาเงินหาทองจะคล่องตัวในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านบางคนตกงานว่างงาน ก็จะมีงานทำในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ที่ดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกนั้นดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู งานของท่านก็จะดีมีชื่อเสียงทำแล้วจะมีคนนิยมยกย่องแต่หากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็ถือว่าดีตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้ทำ มีคนนั้นมีคนมาสรรเสริญเยินยอให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกด้วย <coughs> ในเรื่องของการทำงานในช่วงนั้นถือว่างานของท่านจะดีจะไม่สะดุดไม่ติดไม่ขัดอะไรชาวราศีธนูนั้นถือว่าการงานจะโปร่งใสโดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนตุลาคมหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านคนที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงของเดือนตุลาตอนปลายๆถือว่าโอกาสทองนั้นก็เข้ามาเกยท่านอยู่แล้วท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั้นจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าคนรักคนใกล้ก็ให้กำลังใจทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนก็มีในช่วงต่อไปถือว่าชาวราศีธนูนั้นดวงของท่านจะไม่ตกอับทำอะไรก็มีความโดดเด่น คนเห็นคนก็ชอบคนเห็นคนก็นิยมยกย่องดวงของท่านจะเหมาะกับการที่ท่านทำอะไรก็แล้วแต่จะเหมาะกับการ เป็นผู้นำของชุมชนอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมาแรงชาวราศีธนูนั้นทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงของเดือนตุลาคมอาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากภูมิต้านทานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูตอนนี้ดีขึ้น ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรก็ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยหนักแน่นอะไร ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่ง เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภก็จะดีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นการเจ็บป่วยก็จะทุเลาเบาบางในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนัก นอกเสียจากคนที่มีอายุมากหรือว่าผู้สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นสำหรับท่าน ที่สูงอายุในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านจงมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันข้างหน้า ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรทำอะไรหยิบจับอะไรก็ให้มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เรากล่าวมาก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตาม เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี